ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูรายการที่เราวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดตอนที่หกหรือเจ็ดก็ไม่รู้นะไม่ได้ดูทีครับ ครับ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดกันที่จะไม่ได้เอาหาหาเอ้ยไม่ได้ขายคลิปไปนานแล้วก็ไม่ได้ เรื่องของเอาชีวิตรอดนี้ก็ไม่ได้ทำไปนานแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นนะครับในเซิร์ฟนะครับ นะครับเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไร เออขอคิดก่อนแป๊บเดียว เออแป๊บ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  แป๊บสวัสดีนะครับ ในเซิร์ฟไม่รู้ใครจะเข้ามาเนาะ ไม่ใครเข้ามาเลยไป ที่ผมจะหาได้ทำ ขุด หรือทำอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เช่น ขุดแร่นี้จะขุด นะ โอเคจะหาที่ขุดก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้น่าจะพอพอจะ แล้วผมใช้ skin เลยบอกเพื่อนทำ skin ให้หน่อยครับ เพื่อนทำ skin ให้บอกเพื่อนทำ skin ใหม่ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเออ ไป โอเค โอเคไป ทำไมผมไม่ทำก็แบบนี้ไม่ใช่คนดีผมไปคนมาผมเจอเหล็กตอนนี้ผมไม่ได้พยายามก็เจอฐานเจอเหล็กนะครับ เออแต่ก็ไม่เจออะไรเลย นะครับ เจอพังก่อนดีกว่า โอ้โหบอกเลยครับ มันดวงดีครับดวงดีดวงดีไปอุดน้ำ เออโอเคทดยังพอ ทดยังพอมีทดยังพอมี ทดยังพอมีครับอืม โอเคกลับบ้านไม่ได้ ชัวร์ป้าบ จะมองหน้าครับ โอ้ยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเลยนะสะดุ้งสะดุ้ง ไม่ได้บอกสะดุ้งครับ อืม อะไรเลยโอเคเฮ้ย แค่ได้แบบเหล็กครับ คุณเลย โชคดีมากๆเจอวันนี้ <laughs> โอเค โอเคครับ โอเค อะไร โอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โห สัตว์ไม่ค่อยสนใจ เหล็กแร่นะ เอออันนี้อาจจะขุดไม่หมดนะ อาจจะไปเล่นนอกรอบขุด เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวค่อยลงไปก่อน โอ้แหละ กดอ้าว จะหาได้ได้มากที่สุดนะ เพราะอาจจะ ยาว นะครับ อาจจะมีสองตอนนะตอนนี้ถ้าตอนนี้ลง ไม่ได้ โอเค ไฟแล้วมาดับล้อว่าได้ใช่ไหมใช่ เออข้างใต้ โอ้ลาวาลงช้าช้า โอเคไป ทันเลย ไปขุดทัน ทันจะพาไปดีเลย โอเค ถ้าคนนี้มาโอเค ไป ทาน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  ไปไปบัด เอ๊ะมีใครมาวะ ยังไม่มีใคร ตอนนั้นมาผมจะทำบันไดมาด้วย โอ้แรก พอดีเหมาะเจาะ โอ้ยเฮ้ย อย่าเนียนอย่าเนียนอ้าวไปเถอะ โอ้ย เพื่อนอย่าเนียน อย่าเนียนเพื่อนไม่ดีเพื่อนอย่าเนียนอย่าเนียน โอเคครับ แล้วค่อยมาขุดต่อตอนกลับ มา เออนี่เดี๋ยวกัน อืม เหล็ก กลับก่อนดีกว่าเนาะ ปะกลับ